วันนี้นะคะ หิมะกำลังตกมาอย่างหนักค่ะ บรรยากาศมีแต่ความหนาวกับความเย็นนะคะ บนพื้นถนนหิมะก็ปกคลุมเต็มไปหมดเลยค่ะ บนหลังคารถก็เช่นกันนะคะ รถลาก็วิ่งไปมาปกติเช่นกันค่ะ หลังคาบ้านเรือนผู้คนก็มีหิมะปกคลุมเต็มไปหมดแล้วนะคะ อีกไม่นานค่ะ ก็จะมีการให้บริษัทกวาดหิมะ ออกจากหลังคาบ้านมาทำงานนะคะ ไม่เช่นนั้นค่ะ หิมะที่เกาะอยู่บนหลังคาบ้านเกิดตกหล่นลงมาทับผู้คนที่เดินไปเดินมาบ้าน เกิดความเสียหายบริษัทบ้านก็ต้องมารับผิดชอบนะคะ ตอนนี้ค่ะ รถลาก็วิ่งไปมาอย่างปกติเหมือนเดิมนะคะ รถที่จอดอยู่ข้างหน้านะคะ รถที่จอดอยู่ข้างนอกค่ะ ตอนนี้ค่ะ หิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะคะ ผู้คนที่เดินไปเดินมาก็ต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆค่ะ เพื่อให้เกิดความอบอุ่นนะคะ วันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ออกมาทอแสงให้ผู้คนได้มองเห็นเลยนะคะ มีแต่ความหนาวกับความเย็นค่ะ บรรยากาศสุดยอดแห่งความหนาวเลยนะคะ หิมะก็ตกลงมาไม่ขาดระยะค่ะ ยังกับปุยนุ่นเลยนะคะ ยังกับฝนตกค่ะ ตอนนี้ค่ะ มองไปทางไหนนะคะ มีแต่ความหนาวกับความเย็นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่อยู่ข้างๆกันนี่ค่ะ ตรงที่เป็นเหมือนตู้เหมือนเหล็กอยู่ข้างล่างนี่คือโรงจอดรถอยู่ใต้ตึกนะคะ ต้องจ่ายค่าจอดรถด้วยค่ะ ผู้คนที่อยู่ข้างนอกที่มีรถก็ต้องจ่ายค่าจอดรถเช่นกันนะคะ ค่าจอดรถก็จะไม่แพงเหมือนรถที่อยู่ในโรงจอดรถนะคะ บรรยากาศนี่ค่ะ มีแต่ความหนาวกับความเย็นเลยนะคะ ผู้คนก็ยังพากันเดินมาไปมาอย่างปกติค่ะ เป็นการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนนะคะ ที่อยู่บนขั้วโลกเหนือนี่ค่ะ อันนี้คนที่ไปซื้อของนะคะ ใช้รถลากสีแดงๆนี่ค่ะ ไปซื้อของจะต้องไม่แบกค่ะ เวลาซื้อค่ะ ไม่ต้องหนักค่ะ ในการหิ้วนะคะ แต่ก็เป็นความสะดวกสบายอีกแบบหนึ่งนะคะ รถลาที่วิ่งไปมานี่ค่ะ ต้องเปลี่ยนยางรถนะคะ มาใช้ยางรถที่มีเหมือนเหล็กเกาะหิมะนี่ค่ะ ถึงสามารถจะวิ่งได้นะคะ นกก็บินไปมาเป็นปกติค่ะ นกเป็นฝูงอยู่ตรงโน้นนะคะ บินไปมาเล่นหิมะค่ะ บินแข่งกับความหนาวเย็นค่ะ อากาศในทั้งหนาวทั้งเย็นเลยล่ะค่ะ สุดยอดแห่งความหนาวเย็นนะคะ ต้นไม้ที่เรามองเห็นยืนต้นไม่มีใบนี่นะคะ ไม่ใช่ต้นไม้ตายยืนนะคะ เป็นต้นไม้ที่เข้าฤดูหิมะใบไม้ก็จะร่วงหล่นออกหมดค่ะ แต่พอฤดูร้อนก็จะเริ่มเปล่งสีเขียวออกมาให้เห็นกับความสวยงามค่ะ ผู้คนค่ะ ใช้กระดานลื่นลากไปลากมาอย่างนั้นละค่ะ ตรงโน้นน่ะลากลูกนะคะนะใส่กระดานลื่นลากลูกค่ะ ตรงนั้นนะคะ ที่มองเห็นนั่นนะคะ เป็นผู้ปกครองลากลูกค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลค่ะ